สวัสดีค่ะ เข้ามาพบกับทางช่องเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ทำไมคนมาเลเซียแห่ไทยจนเป็นอันดับต้นๆ ตั้งแต่โรคระบาดโควิด-19 อุบัติขึ้นมานะคะ โฉมหน้านักท่องเที่ยวของไทยก็เปลี่ยนไปจากเดิม จากการที่เคยพึ่งพานักท่องเที่ยวจากจีนเป็นหลักนะคะ กลับกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเมืองไทยมากที่สุดในช่วงปีหลังๆนะคะ กลับกลายเป็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซีย ที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนไทยไม่น้อย จนเกิดคำถามตามมาว่า อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญให้ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยอย่างมาก ในช่วง 2-3 ปีหลังๆนะคะ มากจนถึงกับแซงหน้านักท่องเที่ยวจีนไปได้ แม้แต่ในช่วงที่จีนกลับมาเปิดประเทศแล้วก็ตาม ในเดือนแรกของปี 2566 ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วมากถึง 1,661,128 คน จากจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมในปีนี้อยู่ที่ 10,631,671 คน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง 710% ตามมาด้วยนักท่องเที่ยวจากจีน รัสเซีย เกาหลีใต้ และอินเดีย ซึ่งในปี 2566 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ตั้งเป้าหมายรายได้การท่องเที่ยวเอาไว้อยู่ที่ 2.38 ล้านล้านบาท โดยเกิดจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทยทั้งปีจำนวนอยู่ที่ 25-30 ล้านคน ซึ่งสร้างรายได้ราว 1.5 ล้านล้านบาท และนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ออกเดินทางในประเทศจำนวน 117-135 ล้านคนหรือครั้ง สร้างรายได้ราว 8.8 แสนล้านบาท ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ การปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันของประเทศซาอุดิอาระเบีย และกลุ่มโอเปกพลัส และสงครามรัสเซียยูเครนอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จากสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงที่ปรับสูงเพิ่มมากขึ้น แต่ก็คาดการณ์ไว้ว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในครึ่งปีหลัง จะยังคงเติบโตต่อเนื่อง โดยหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจได้เผย 3 ปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยมากเป็นพิเศษ โดยมีปัจจัยแรกนะคะ คือไทยเป็นศูนย์รวมแห่งการช้อปปิ้งทั้งสินค้าและอาหาร ไทยเป็นประเทศที่หาอาหารบริโภคได้ง่าย สามารถรับซื้อประทานได้ตามข้างทาง ร้านสะดวกซื้อก็เปิดทำการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ อาหารไทยนับว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีชื่อเสียงระดับโลก ยิ่งไปกว่านั้นทางใต้ของไทย มีชาวไทยมุสลิมอาศัยอยู่ไม่น้อย ไทยมีห้องละหมาด อาหารฮาลาล มัสยิด ที่สามารถรับรองนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมมาเลเซียได้ โดยมาเลเซียประกอบด้วย 2 เชื้อชาติหลัก ได้แก่ชาวมุสลิมมาเลย์ราว 60% และชาวมาเลย์เชื้อสายจีน ราว 20% ซึ่งก็มีวิถีการกินคล้ายกับคนไทยเชื้อสายจีนเช่นกัน ทางภาคใต้ของไทยมีแหล่งช้อปปิ้งรับรองชาวมาเลเซีย อย่างตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งก็มีสินค้าที่ขึ้นชื่ออย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เกาลัด อาหารทะเลแปรรูป และอื่นๆอีกมากมาย และชาวมาเลเซียยังแวะแหล่งช้อปปิ้งในกรุงเทพ ไม่ว่าจะย่านเยาวราช ตลาดจตุจักร ถนนข้าวสาร วัดวาอาราม รวมถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆในไทยด้วย ผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกัวลาลัมเปอร์ เปิดเผยว่านักท่องเที่ยวชาวมุสลิมมาเลเซีย นิยมท่องเที่ยวในภาคใต้ของไทย ด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรม รวมไปถึงอาหารที่คล้ายคลึงกัน โดยนักท่องเที่ยวมาเลเซียมียอดการใช้จ่ายในไทยราว 5,506 บาทต่อวัน หรือ 28,729 บาทต่อทริป นอกจากนี้นะคะ ไทยยังเป็นประเทศเสรี ให้อิสระทางความหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ได้มีระเบียบทางศาสนาที่เข้มงวดเท่ามาเลเซีย สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ชาวมาเลเซียพากันมาเยือนไทยเพื่อผ่อนคลายและให้รางวัลกับชีวิต ส่วนปัจจัยที่2นะคะที่ชาวมาเลเซียเลือกที่จะมาท่องเที่ยวในไทยก็คือมนต์เสน่ห์ของชายหาดไทยนะคะ เมื่อเอ่ยถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นแดนสวรรค์ของชาวต่างชาตินะคะ ก็คงหนีไม่พ้นประเทศไทย ที่มีทั้งชายหาดที่สวยงาม น้ำทะเลใส ชวนให้ดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลหมอก มีเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ได้จัดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2566 ผลปรากฏว่าชายหาดไทยติดอันดับไปถึง 5 แห่งนะคะ โดยมีเกาะกระดาน จังหวัดตรังนะคะ หาดไลเล จังหวัดกระบี่ หาดฟรีดอมนะคะ จังหวัดภูเก็ต แหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา อ่าวตะโนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สถานที่ที่ชาวมาเลนะคะจะท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสกับความงดงาม เช่น ชายหาดสมิหลา ทะเลสาบสงขลา ทะเลหมอกเบตง หาดในภูเก็ต ซึ่งเต็มไปด้วยชาวมาเลจำนวนไม่น้อย ส่วนปัจจัยที่ 3 ก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวยนะคะ เนื่องจากชาวมาเลมีพรมแดนติดไทย อีกทั้งชาวมาเลก็สามารถเข้าไทยโดยไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ หากอยู่ไม่เกิน 30 วัน จึงทำให้ชาวมาเลสามารถขับรถเข้ามาเที่ยวไทยช่วงเช้าและกลับในช่วงเย็นได้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างชาวมาเลเซียกับชาวไทย ก็สะดวกมากกว่าแต่ก่อนมาก และดังนั้นนะคะ จะเห็นจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เพิ่มการเปิดให้บริการรถไฟสายใต้อีก 2 ขบวน เส้นทางสถานีกรุงเทพปาดังเบซาฝั่งมาเลเซีย ตั้งแต่สิงหาคมปี 2565 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยดูบ้างนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เศรษฐกิจไทยและการท่องเที่ยวเป็นแบบไหน มาเริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ โดยท่านแรกได้ให้ความเห็นไว้ว่า ถามเพื่อนชาวมาเลเซีย เขาบอกประเทศไทยมีบรรยากาศความสนุก มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มีเขมรขับตุ๊กๆในไทยเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าตำรวจไทยไปอยู่ไหน ถึงทำเป็นไม่รับรู้ ว่าอาชีพคนขับตุ๊กๆเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น แต่มีคนเขมรมาขับรับนักท่องเที่ยวแล้ว แถมพูดอังกฤษคล่องปือ คนพวกนี้แหละจะทำลายภาพลักษณ์ของคนไทย เพราะนักท่องเที่ยวไม่รู้ว่าเขาเป็นเขมร เนื่องจากเป็นอาชีพสงวน มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ทุกประเทศมีด้านมืดด้านสว่าง และนักท่องเที่ยวที่มาก็ชอบแบบนั้น เป็นเรื่องธรรมดาประเทศที่พัฒนาแล้วก็มี มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินว่าคนที่กระชากกระเป๋านักท่องเที่ยวจะเป็นคนไทยเสมอไปนะครับ เขมรลักลอบเข้าไทยเยอะมาก โดยนายหน้าของคนไทยเอง พอเข้ามาไม่มีงานทำก็ออกหากินไม่เลือกวิธีเหมือนกันนะครับ มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนมาเลเซียโชคดี ทำงานมาเลเซียเงินเดือนเยอะๆ มาเที่ยวไทยอาหารไทย โรงแรมก็ถูกกว่ามาเลเซีย เลยมาเที่ยวไทยเหมือนประเทศตัวเองเลย มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนมาเลเซียคงรู้ คงได้สัมผัสแล้ว ว่าดีหรือไม่ดีถูกใจหรือไม่ เที่ยวแล้วมีความสุขเขาเลือกทางที่ดีสำหรับเขา มีความสุขวันหยุด ไม่หนักกระเป๋า แถมได้สัมผัสสิ่งที่ดีกว่าของวันหยุดพักผ่อน และนี่ก็คือข้อมูลบางส่วนนะคะ ที่ทำไมคนมาเลเซียถึงแห่มาเที่ยวไทยเป็นลำดับต้นๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ